สวัสดีค่ะ ชื่ออาจารย์วราพรนะคะ วิชานี้ก็องค์การและการจัดการสมัยใหม่นะคะ เจอกันเป็นครั้งที่สอง วันนี้ก็จะพูดเรื่องทิศทางของเทคโนโลยีที่มีอิทธิพลต่อการจัดการยุค สี่จุดศูนย์ นะคะ อ่า สี่จุดศูนย์ ก็คือเราจะเน้นในเรื่องของเทคโนโลยีเอามาบริหารงานใช่ไหม ทีนี้จะบอกก่อนเลยว่าการจัดการยุค สี่จุดศูนย์ เนี่ยแตกต่างจากการจัดการแบบเดิมตรงที่ว่าการจัดการยุค สี่จุดศูนย์ เนี่ยนะคะเป็น based on เทคโนโลยีเป็น based on นวัตกรรม ก็คือว่าเทคโนโลยีกับนวัตกรรมจะเป็น keyword สำคัญของคำว่ายุค สี่จุดศูนย์ เป็นการที่องค์กรนะคะจะต้องเอาเทคโนโลยีนวัตกรรมมาใช้เพื่อในการบริหารจัดการด้านต่างๆขององค์กร ตัวอย่างอ่ะอย่างเช่นที่เราเห็นได้ชัดเจนในขณะนี้ก็คือการจัดการบริหารการจัดการให้ลูกค้าหรือประชาชนพูดถึงภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนเลยนะคะ ที่จะเห็นว่าได้นำเอาเทคโนโลยีนวัตกรรมเนี่ยมาใช้กันเยอะมาก ไม่ใช่เฉพาะในประเทศเรานะ ทั่วโลกเลย ทีนี้ลองมาดูทีละตัวนะคะ ว่าถ้าเราพูดถึงเทคโนโลยียุคยุค สี่จุดศูนย์ เนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะตัวแรกก็คือ Cloud Cloud นี่ก็เอ่อเป็นการประมวลผลเป็นระบบการประมวลผลใช่ไหมเด็กคอมอาจจะรู้จักดีก็ได้ หรือคนที่ทันต่อยุคสมัยเงี้ยค่ะ ต้องรู้จักอย่างแน่นอนนะคะเอ่อ Cloud เนี่ยระบบการประมวลผลแล้วก็การจัดเก็บข้อมูลบนฐานข้อมูลออนไลน์ใช่ไหม Cloud นะคะจะเข้ามามีบทบาทในการเป็นศูนย์กลางของการทำงานร่วมกัน ช่วยให้ทุกคนในองค์กรสามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลในการทำงาน ทั้งในเรื่องส่วนขององค์กรที่สามารถเฝ้าดูการทำงานจากระยะไกลได้ และในส่วนของทีมงานที่สามารถโต้ตอบกันโดยการด้วยการทำงานร่วมกันผ่านทางวิดีโอนะคะ ช่วยลดด้านต้นทุน ด้านระยะเวลาในการเดินทางที่จะต้องมาประชุมกันใช่ไหม นอกจากนี้คลาวด์ยังมีศักยภาพในการประมวลและวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมหาศาลได้แบบเรียลไทม์นะคะ ช่วยให้องค์กรสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้เพื่อพัฒนาธุรกิจได้รวดเร็ว ค้นหาข้อมูลต่างๆได้ทันใจและมีความหลากหลายของข้อมูลมากขึ้นด้วย ต่อไป ตัวต่อมาก็คือในแง่ของเทคโนโลยีที่จะวิ่งเข้าหา mobile ใช่ไหม mobile ผ่านมือถือ mobile broadband ห้าจุดศูนย์ มีความรวดเร็วสูงมากทั้งในแง่ของเสียงแล้วก็ข้อมูลนะคะ จะมาพร้อมกับ Smart City เนาะอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วเนาะ ความทันสมัยยกตัวอย่างเช่นบทบาทของมือถือ ในเรื่องของการติดต่อกับราชการ ไม่ต้องไปที่สถานที่ราชการอีกแล้วนะตอนนี้ เพียงแค่คุณเข้าไปที่เว็บ แล้วก็ไปดาวน์โหลดแบบฟอร์มนะคะ แล้วก็ส่งข้อมูลกลับมาได้เลย สะดวกแล้วก็รวดเร็ว ยกตัวอย่างอีกหนึ่งอย่างก็คือในเรื่องของการแพทย์ การวินิจฉัยโรคทางการแพทย์เนี่ยผ่านมือถือก็ได้นะ โอเค ตัวต่อมา บอร์ดเอ่อเว็บบอร์ดนะคะ เรียกง่ายๆก็คือถ้านักเรียนหรือว่าเราต้องการหาข้อมูลอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยใช่ไหมเรานึกไม่ออกเราก็ search search หา Google ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการเก็บข้อมูลจากเว็บต่างๆนะ พวก keyword คำสำคัญที่คนค้นหากัน เพื่อให้เป็น Search Engine ใช่ไหมเออ Search Engine นะคะ ตัวต่อไป ตัว chatbot นะคะ ข้อความพวกเอ่อ message อัตโนมัติที่ทำหน้าที่แทนได้ตลอดเวลา ยกตัวอย่างเช่น เป็นการตอบคำถามเมื่อลูกค้าสะดวกเวลาไหนก็ได้นะคะ สามารถขายของได้ทันท่วงทีเลยนะคะ ลูกค้าว่างตอนไหนก็จะมาถาม แล้วก็มีอัตโนมัติตอบอยู่แล้วนะคะ ตัวต่อไป ไอ โอ ที นะคะ Internet of Things นะตัวนี้ เกิดจากการเอาอุปกรณ์ต่างๆมาเชื่อมโยงกัน เช่น แอร์ที่บ้าน เดี๋ยวนี้คือเปิดผ่านแอปพลิเคชันในมือถือแล้วใช่ไหม ก่อนก่อนจะถึงบ้านเนี่ยนักเรียนก็เปิดแอปพลิเคชัน เปิดแอร์รอไว้เลยใช่ไหมคะ หรือว่าเครื่องปรินเตอร์ นักเรียนเห็นไหมเครื่องปรินเตอร์น่ะ เอ่อ ถ้าเราไม่ได้อยู่ในออฟฟิศ เอ่อ เราวันนั้นไม่ได้อยู่ในที่ทำงานก็สามารถสั่งผ่านแอปในมือถือได้เลย เพื่อนที่อยู่ที่ทำงานก็สามารถมารับงานต่อเอาไปทำต่อได้เลย สะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วเนอะอ่ะตัวต่อไป เอ ไอ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์นะคะ <coughs> เทคโนโลยี robot หรือหุ่นยนต์นั่นเอง สามารถทำงานแทนคนได้ขึ้นเรื่อยๆ ส่วนใหญ่จะเห็นในภาคของ โรงงานการผลิตอุตสาหกรรมนะ ยกตัวอย่างเช่นบริ- บริษัท ผลิตรถยนต์ การประกอบชิ้นส่วนก็จะเป็นพวก เอ ไอ ทั้งหมดเลยใช่ไหม ก็คือคนหรือพนักงานเนี่ยก็แค่ยืนคุมเครื่องเฉยๆ แต่กระบวนการผลิตไม่ว่าจะเป็นยกชิ้นส่วนที่มันแบบหนักๆ ประกอบชิ้นส่วนคือ เอ ไอ เนี่ยทำหมดเลยนะคะ อีกทั้งในประเทศไทยเนี่ยก็จะมี ในสมัยนี้เนอะนักเรียนก็จะเห็นโรงพยาบาล บางโรงพยาบาลนะคะ ได้นำเอาหุ่นยนต์ ที่มีที่จะทำหน้าที่แทนในเรื่องของการส่งเอกสาร การเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหารแทนคนได้ เพราะว่าในยุคสมัยนี้มัน เป็นยุคที่เสี่ยงนะคะ ต่อไป Big Data ทุกสิ่งทุกอย่างขององค์กรนะคะ เป็นการทำข้อมูลขนาดใหญ่ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของการวางแผน ในเรื่องของการตัดสินใจ ในเรื่องของการบูรณาการข้อมูลต่างๆ หรือใครอยาก เอ่อ หรือใครอยากจะนำเอาอะไรไปใช้ ก็สามารถคีบเอาไปใช้ได้เลยนะคะ Big Data การเก็บฐานข้อมูลขนาดใหญ่เนาะ เสร็จแล้วก็ ทรี ดี Printer นะคะ ทรี ดี Printer เนี่ยมันเริ่มเข้ามาจากทางการแพทย์ นะคะ ในเรื่องของจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการ ผ่าตัดถ่ายรูปปริ้นออกมาเลย เช่นการผ่าตัดสมองถ่ายภาพ แล้วคุณหมอก็จะสามารถรู้เลยว่าควรจะผ่าตัดตรงจุดไหน ตรงไหนเป็นปัญหาอย่างเงี้ยค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ ทรี ดี Printer เนี่ยนำไปใช้ได้หลากหลายอาชีพเลยนะคะ ต่อไป เทคโนโลยีด้านความปลอดภัยของข้อมูล โดยไม่ต้องอาศัยคนกลางนะคะ บล็อกเชน มักจะเอามาใช้ทางด้านการเงิน ต่อไปแบงก์ก็จะถูกลดบทบาทลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนี้ก็มียุบสาขา เนาะ คือจะ เอ่อ เดี๋ยวนี้มันจะมีสกุลเงินที่ใช้กันอย่างพวกบิตคอยน์นะคะ เป็นสกุลเงินของดิจิตอล ที่จะเป็นที่ยอมรับกันเองนั่นแหละนะคะ ใช้จ่ายได้แทนเงินสดกันได้อย่างเงี้ยค่ะ ต่อมาตัว cashless society cashless society อ่ะ สังคมไร้เงินสด สังคมไร้เงินสดนะ คิดว่าทุกคนน่าจะมี น่าจะมีนะคะ พวกแอปพลิเคชันของธนาคารต่างๆ โอนเงินผ่านมือถือสะดวกสบาย อย่างเงี้ยค่ะ ใช้ online banking เวลาซื้อของตามร้านค้าก็สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยเนอะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องพกเงินสดแล้วนะคะ เสี่ยงต่อโรคภัยด้วย อ่ะ ต่อไป Auto เอ่อ Autonomous Vehicle นะคะ หรือว่า Driverless Vehicle นะคะ รถยนต์ที่ไม่ต้องมีคนขับ รถยนต์ขับรถโดยไม่มีคนขับนะคะ ในยุโรปเนี่ยได้มีการทดลองใช้รับส่งผู้ผู้โดยสารแล้ว เช่นพวกรถบัส รถประจำทางหรือดูง่ายๆที่ประเทศญี่ปุ่นก็ได้นะคะ มีตัวนวัตกรรมต่างๆอื่นๆมากมายที่ใช้กันอยู่นะคะ เสร็จแล้วเรื่องของเรื่องต่อไปก็คือนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ต่างๆในยุค สี่จุดศูนย์ อ่า Disruptive Innovation นะคะ ก็คือนวัตกรรมที่เกิดขึ้นมาแล้วทำลายตัวผลิตภัณฑ์เดิมให้ตายไปเช่นเอ่อพอพี่ไดหนูเคยเห็นพอพี่ไดไหม ที่มันจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมๆอะค่ะ ก็จะถูกแทนด้วย thumb drive ใช่ไหม แล้วต่อไปอีกหน่อย thumb drive ก็จะถูกแทนที่ด้วย cloud นะคะ แล้วก็สมัยก่อนนะคะ ก็จะมีฟิล์มโกดักที่มันเป็นม้วนๆน่ะ ม้วนๆฟิล์มอะค่ะ แต่เดี๋ยวนี้มันถูกแทนที่ด้วยด้วยหลายๆอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่นกล้องในมือถือก็สามารถแทนที่ได้แล้วก็เก็บภาพไว้ได้นาน แถมปรับแต่งรูปได้อีกใช่ไหม แล้วก็ในองค์กรก็เช่นกัน ที่จำเป็นมากที่ต้องคิดในเรื่องของ Dis- Disruptive Innovation ขึ้นมานะคะ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของเอ่อเชิงสร้างสรรค์ อาจจะเป็นเรื่องทำงานภายในองค์กร หรืออาจจะเกี่ยวกับลูกค้าก็ได้ ทีนี้ เราลองมาสรุปทิศทางและแนวโน้มการจัดการยุค สี่จุดศูนย์ นะคะ ก็จะสรุปได้ว่า ข้อหนึ่ง องค์กรจะเป็น smart มากขึ้นนะคะ เทคโนโลยีนวัตกรรมจะเข้ามาช่วยทำให้การจัดการเกิดความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น สอง เป็นองค์กรที่จะเอาประชาชนหรือลูกค้าเป็นโจทย์ เอาผลกำไรเป็นตัวตั้ง ว่าลูกค้าเนี่ยต้องลูกค้าเขา need อะไรนะคะ หน้าที่ของเราก็คือมาดีไซน์แอปพลิเคชันให้ตอบสนองกับ ความต้องการให้มากที่สุด สาม ก็คือเป็น connected globalization ที่เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน สี่ ก็คือออกแบบดีไซน์แอปพลิเคชันตามความต้องการของคน ห้า ก็คือเป็นองค์ประกอบสมัยใหม่ที่ต้องมีผลสัมฤทธิ์สูงนะคะหกต้องมีความคล่องตัวสูง ต้องเร็ว ต้องไวต่อการตอบสนอง เจ็ด Seamless นะคะ คือองค์กรที่ slim เรียบง่าย ขั้นตอนน้อย ลดการใช้เอกสารทำงานทุกอย่างโดยผ่าน เทคโนโลยีนวัตกรรม แล้วก็แปดสุดท้ายก็คือจะต้องอยู่บนพื้นฐานนวัตกรรม เหล่านี้คือการตอบโจทย์ การจัดการสมัยใหม่ยุค สี่จุดศูนย์ ต่อไป งานนะคะ งานของพวกเราเป็นงานชิ้นที่สอง งานชิ้นที่สองให้ทำอะไรบ้าง เมื่อกี้เรียนเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่มันมีความสำคัญในเรื่องของการจัดการมาแล้วใช่ปะ ทีนี้เรื่องของ benchmarking อ่า benchmarking ก็มีความสำคัญ เป็นตัวตัวสำคัญในเรื่องของการจัดการยุค สี่จุดศูนย์ เลยนะคะ ทีนี้โจทย์มีอะไร อ่าดูโจทย์ให้นักเรียนศึกษาจากคลิป เดี๋ยวอาจารย์จะส่งคลิปใน benchmarking เนี่ยไปให้พวกเรานะคะ เดี๋ยวอธิบายขออธิบายก่อน ให้นักเรียนศึกษาจากคลิป ในไลน์กลุ่มนะคะ เรื่องการจัดการสมัยใหม่ยุค สี่จุดศูนย์ ในตอนที่ ห้า benchmarking นะคะ กับการเพิ่มขีดสมรรถนะขององค์การในการแข่งขัน แล้วก็ตอบคำถามต่อไปนี้ มีข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม วิธีการส่งงาน เหมือนเดิม ทีนี้มาพูดถึงคลิปที่เราจะส่งให้ เดี๋ยวนักเรียนเรียน ในนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้นักเรียนไปเข้าไลน์กลุ่ม แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เช็คชื่อในไลน์กลุ่ม ก็ให้เช็คก่อนนะคะ ใครยังไม่ได้ส่งรายชื่อมา ให้ส่งรายชื่อมาด้วย เสร็จแล้วครูก็จะแขวนคลิป ตอนที่ห้าเรื่อง benchmarking นะคะ แล้วจากนั้นก็ให้นักเรียนตอบคำถาม แล้วก็ส่งงานมาเหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนเดิม โอเค ใครมีอะไรก็ถามในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ